ลูกค้าติดต่อมาจากทางเพจนะครับผมลูกค้าสนใจ นะครับเราก็เลยบริการถึงที่เลย สวัสดีครับพบกับโปรแรงสุดนี้รถจัดให้อีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมมีนัดกับลูกค้านะฮะที่อำเภอศรีสัชนาลัย ตอนนี้ลูกค้าสนใจเป็นตัวยาริสนะครับและไม่สะดวกเดินทางมาที่โชว์รูมโตโยต้าสุโขทัยนะครับเราก็เลยจะเอารถยาริสตัวห้าประตูตัวจริงนะครับไปให้ลูกค้าได้ดู และคุยรายละเอียดที่บ้านได้เลยนะครับวันนี้ ครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับลูกค้าส่ง location มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม และระยะทางจากที่ ลูกค้าส่ง location มานะครับก็จากโชว์รูมสุโขทัยไปบ้านลูกค้าประมาณสี่สิบห้ากิโลนะครับซึ่ง ไปกลับก็รวมแล้วเก้าสิบกิโลที่จะแนะนำเลยนะครับผมยาริสตัวนี้ครับ มีระบบ หน้าจอนะครับตัวมิเตอร์สามารถวัดได้ว่าน้ำมันในถัง ที่เรามีอยู่เนี่ยครับ สามารถ ที่จะวิ่งไปได้อีกกี่กิโลนะครับดูได้เลยนะครับดูได้หลายอย่างมากนะครับผม อย่างถ้ายกตัวอย่างนะครับตอนที่เราออกมานะครับ น้ำมันในถังตอนนี้นะครับมีอยู่ครึ่งถัง ตัวเลขในมิเตอร์นะครับจะบอกว่าเราสามารถวิ่งดิกวิ่งได้อีกสองร้อยสามสิบเก้ากิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราไปถึงบ้านลูกค้าแล้วเรากลับมาที่โชว์รูมเราจะมาดูกันว่ารถคันนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมใช้ความเร็วที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม เดี๋ยวเราจะได้มาดูกันว่ารถยาริสคันนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ
กินน้ำมันเท่าไหร่
ใช่
กำลังทำถนนอยู่
ใช่ แถวนี้คนมีความรักกันเยอะไงเพราะว่า
ทำไมอะพี่
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้วไง
โอ้โห
ป๊าด
อ่า รักกันเกิน
เพราะว่าเนี่ยมีแต่คนมีความรัก
รักจนแทบหายใจไม่ออก
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ครับพี่ผมมาถึงท่าชัยแล้วอะครับ
พี่เลี้ยวผิดหรือเปล่าเห็นลูกสาวบอกพี่เลี้ยวไปทางซ้ายฮะมันต้องเลี้ยวมาทางขวา
อ๋อเลี้ยวทางขวา <laughs> ครับครับโทษทีครับ
ถ้าลูกสาวยืนอยู่อะค่ะนะบ้านที่จะมีใกล้ๆบ้านที่เขามีงานอะเลี้ยวขวามานิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
อ๋อ ครับครับเห็นแล้วครับ
โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ สรุปคือเราผิดนะครับ
หลงนิดหน่อย
บ้านลูกค้า หลงทางเสียเวลานะครับแต่ว่าหลงบ้านลูกค้าเสีย อนาคตนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจอดรถฝั่ง ตรงข้ามครับ จอดฝั่งนี้ได้เลยนะครับ ครับแล้วเราก็ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปคุยรายละเอียดกับทางลูกค้าก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังให้เลยล้อแม็กก็แบบนี้เลยครับ แต่เสาอากาศจะเป็นแบบเหมือนเหมือนคันแดงครับจะเป็นเหมือนคันนั้น
อันนี้ถ้า Apple CarPlay มันยังเป็น ยู เอส บี อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือต้องต้องเสียบสายแล้วก็เชื่อมต่อ ถ้าใครสนใจรถใหม่ในช่วงนี้นะครับแล้วไม่สะดวกไปที่โชว์รูมนะครับก็เราก็ยินดีมาถึงที่บ้านนะครับเหมือนเคสวันนี้ได้เลย นะครับเพราะว่า ด้วยระยะทางด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้ลูกค้าไม่สะดวกนะครับเราบริการถึงที่เอารถมาให้ดูมาคุยรายละเอียดนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องจองเลยหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับมาคุยมาชมกันดูก่อนได้นะครับเรายินดีบริการเต็มที่เลยครับผม
ก็เอารถมาให้ดูกันถึงที่
ใช่ครับเอารถมาให้ดูได้เลยถึงที่ลูกค้ามาทดลองอยากได้รุ่นไหน แจ้งไปได้เลยครับเราเอามีทุกรุ่นนะครับเอามาให้ลองได้ครับ
อันนี้ทางจังหวัดสุโขทัยเลยไหมครับ
ใช่ครับอยู่ที่ไหนไปได้หมดครับ
คุยรายละเอียดกับลูกค้าเมื่อกี้เป็นไงบ้างพี่
ก็ตกลงลูกค้าจบจองนะครับก็เป็นรุ่นอ่าตัวสปอร์ต
สปอร์ตสี
สีเทาดำครับผมก็มีรถเลยลูกค้าอยากได้รถไว้ใช้เลยนะครับผม
อันนี้แบบลูกค้าจะได้รถประมาณกี่วันเลยนะ
ตัวนี้หลังจากจัดสัญญาแล้วก็ จัดสัญญาก็ไม่เกินสามวันครับแล้วก็ รถเรามีเลยก็จัดการตกแต่งอีกหนึ่งวันก็สามารถรับรถได้เลยครับ
อืม
ทันภายในเดือนนี้แน่นอนครับผม ก่อนกลับโชว์รูมนะครับตอนนี้เป็นทางกลับเราก็จะพาแวะ เป็นเส้น เลาะแม่น้ำนะครับเลาะแม่น้ำยมนะครับจะเป็นชุมชน มีบ้าน ออกเป็นเป็นชุมชนเก่านะครับของชาวศรีสัตว์นะครับ ในนี้ก็จะมีเป็นบ้านเรือนเก่าๆอะไรเงี้ยครับเราก็อยากให้ดู บรรยากาศนะครับผมก็เป็นระหว่างทางกลับพอดีนะฮะเราก็กลับมาถึงโชว์รูมสุโขทัยเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากบ้านลูกค้านะฮะ ตอนนี้เรามาดูที่เกณฑ์น้ำมันนะครับตอนแรกมีอยู่ครึ่งถังนะครับ ตอนนี้ก็ลดลงมา ช่องเล็กนะครับของครึ่งถังช่องเดียวนะครับคือเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับระยะทางเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตร ที่เราใช้ไปนะครับตอนนี้เรามาดูค่าเฉลี่ยก็คือ จะเฉลี่ยแล้วประหยัดน้ำมัน สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับผม นะครับก็ถือว่า ยาริสประหยัดมากนะครับผมถ้าเทียบกับ แล้วก็ความเร็วที่เราใช้ไปนะครับก็คือการใช้งานจริงเลยนะครับมีเบรกมีการเร่ง มีการเร่งแซงอย่างเงี้ยครับก็ถือว่า ถ้าถ้าการใช้งานปัจจุบันแล้วประหยัดน้ำมันขนาดนี้ถือว่าเยี่ยมเลยครับผม
แล้วถ้าอยากได้
นะครับ
รถยาริสคันนี้ต้องจองกับใครครับ
ก็ต้องโปรแรงสุดนี้รู้จัดให้เท่านั้นนะครับผม <laughs> ขายของนิดนึงครับผม
โอเค
ครับผมเรียบร้อยนะครับผมก็ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับครั้งหน้ามีอะไรมานำเสนอเดี๋ยวผมก็จะ มาอีกครั้งนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ